มึงลองเงียบดูนะ เงียบให้สนิทที่สุด ในความมืดที่มึงมองไม่เห็นแม้แต่มือตัวเอง มึงได้ยินเสียงนั่นไหม เสียงฝีเท้าหนักๆที่เดินวนอยู่บนหัวมึงทุกวัน แต่มึงตะโกนเรียกให้ช่วยไม่ได้ เพราะเพดานนั่นคือพื้นบ้านที่คนข้างบนเขากำลังกินข้าวหัวเราะกันอย่างมีความสุข เสียงนี้แหละ คือเสียงที่ Elizabeth Fritzl ต้องได้ยินมาตลอด ยี่สิบสี่ ปี ทุกครั้งที่เสียงนี้ดังขึ้น มันไม่ได้หมายถึงอิสรภาพ แต่มันคือสัญญาณว่าปีศาจกำลังจะลงมาหาเธอ ปีศาจที่คนทั้งเมืองแอมสเตอร์เทนเรียกว่าเพื่อนบ้านที่แสนดี แต่สำหรับเอลิซาเบธมันคือไอ้แก่สารเลวที่เธอต้องเรียกว่าพ่อ วันนี้กูจะพามึงดิ่งลงไปในรูส้วมที่ลึกที่สุดของความเป็นมนุษย์ เรื่องจริงที่แม่งโหดกว่าหนังซอทุกภาครวมกัน เรื่องของลูกสาวที่ถูกพ่อบังเกิดเกล้าขังไว้ทำเมียนานกว่าสองทศวรรษ จนออกลูกมาเจ็ดคนในรูแคบๆนั่น เตรียมใจไว้ให้ดีสัตว์ เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าสยองขวัญ แต่มันคือมหากาพย์การเอาตัวรอดที่แลกมาด้วยวิญญาณ ย้อนกลับไปวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หนึ่งเก้าแปดสี่ ตอนนั้นเอลิซาเบธอายุแค่ สิบแปด ปี มึงจินตนาการดู วัยนี้กำลังสวย กำลังอยากออกไปใช้ชีวิต อยากไปเรียนต่อ อยากมีแฟน แต่สำหรับเธอ บ้านหลังนี้มันคือนรกมานานแล้ว เพราะไอ้แก่โยเซฟมันเริ่มคุกคามเธอตั้งแต่วัยรุ่น วันนั้นเอลิซาเบธวางแผนจะหนีไปทำงานที่เวียนนา เธอเก็บกระเป๋าเตรียมจะโบยบินแล้ว แต่ก่อนจะไป ไอ้พ่อตัวดีเดินมาบอกด้วยน้ำเสียงนิ่ง ๆ ว่า เฮ้ย อีหนู ลงมาช่วยพ่อขยับประตูห้องใต้ดินหน่อยสิ ประตูนี่มันหนัก พ่อทำคนเดียวไม่ไหว ด้วยความเป็นลูกมึงเข้าใจปะ ถึงจะเกลียดแค่ไหน แต่นั่นคือคำสั่งพ่อ เธอเดินตามมันลงไปใต้ดิน ลงไป ลงไปเรื่อยๆ จนถึงห้องลับที่ไอ้แก่โยเซฟมันแอบขุดแล้ววางแผนสร้างมาเป็นปีๆสัตว์ มันไม่ใช่ห้องเก็บของธรรมดา แต่มันคือคุกไฟฟ้าที่มันดีไซน์มาเพื่อขังลูกสาวตัวเองโดยเฉพาะ จังหวะที่เอลิซาเบธกำลังช่วยพยุงประตู ไอ้แก่ใจสัตว์ก็เอาสำลีชุบยาสลบโปะหน้าเธอจนสลบเมือด พอเธอตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่เห็นไม่ใช่หน้าพ่อที่กังวล แต่มันคือรอยยิ้มเย็นๆของปีศาจพร้อมกับโซ่เส้นถาที่ล่ามคอเธอไว้กับเสาคอนกรีต ไอ้โยเซฟมันทำหน้าเฉยมาก มันบอกเธอว่า นับจากนี้ไปมึงไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น ที่นี่คือบ้านใหม่ของมึง แล้วมึงรู้ไหมมันทำยังไงต่อ มันเดินขึ้นไปข้างบน แล้วไปแจ้งความกับตำรวจว่า ลูกสาวผมหนีออกจากบ้านไปเข้าลัทธิบ้าบออะไรไม่รู้ มันเขียนจดหมายปลอมขึ้นมา บังคับให้เอลิซาเบธเขียนตามคำบอก เพื่อหลอกแม่ตัวเองแล้วหลอกคนทั้งโลก นับแต่วินาทีนั้น ชื่อของ Elizabeth Fritzl หายไปจากทะเบียนราษฎร์หายไปจากสายตาเพื่อนฝูง แต่เธอถูกจองจำอยู่ในพื้นที่ สี่สิบ ตารางเมตรที่ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีแสงแดด มีแค่เตียงเก่าส้วมเน่าๆ และความเงียบที่จะกัดกินเธอไปอีก แปดพันเจ็ดร้อย กว่าวัน มึงลองนึกภาพนะ ยี่สิบสี่ ปีที่หายไป มึงไม่ได้ทำแค่นั่งหายใจทิ้งนะสัตว์ แต่มันคือการถูกใช้เป็นเครื่องระบายกามของไอ้พ่อเฮงซวยนั่นแทบทุกคืน และสิ่งที่ตามมาคือความชิบหายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม นั่นคือการตั้งท้อง เอลิซาเบธต้องคลอดลูกในห้องใต้ดินที่ไม่มีหมอ ไม่มีพยาบาล ไม่มีแม้แต่สำลีสะอาด มึงรู้ไหมเธอทำยังไง เธอต้องเบ่งลูกออกมาบนพื้นปูนเย็นๆ แล้วใช้กรรไกรเก่าๆเล่มเดียวตัดสายสะดือลูกตัวเองท่ามกลางแสงสลัวจากหลอดไฟดวงเดียวที่แม่งจะขาดไม่ขาดแหล่ เธอทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนมีลูกทั้งหมด เจ็ด คน และนี่คือจุดที่กูบอกว่าไอ้โยเซฟแม่งไม่ใช่คน มันเริ่มเล่นเกมคัดตัวลูกที่เกิดมา มันแบ่งลูกออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือพวกใต้ดิน สามคนที่ต้องเน่าตายอยู่ในรูนั่นกับแม่ตลอดชีวิต ไม่เคยเห็นหญ้า ไม่เคยเห็นท้องฟ้า ส่วนอีกกลุ่มคือพวกบนดิน สามคนที่ไอ้แก่โยเซฟมันเอาชุบตัวบอกเมียมันว่า เนี่ย ลูกสาวที่หนีไปมันเอามาทิ้งไว้หน้าบ้าน แล้วคนในบ้านก็เชื่อแม่งหมด ส่วนลูกอีกคนตายตั้งแต่เกิด ไอ้แก่ใจสัตว์ก็เอาศพไปเผาในเตาเผาขยะหลังบ้าน เหี้ยไหมล่ะสัตว์ ชีวิตในนั้นแม่งเหมือนนรกซ้อนนรก ถ้าพวกเธอทำตัวดื้อหรือเอลิซาเบธขัดใจมัน มันจะทำยังไงรู้ไหมมันจะตัดไฟให้มืดสนิททั้งสัปดาห์ หรือไม่ก็อดข้าวให้หิวจนตาลาย มึงคิดดูว่าคนเป็นแม่จะใจสลายขนาดไหนที่เห็นลูกตัวเองนั่งร้องไห้หิวโซในความมืด โดยที่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย แต่ความอดทนของมนุษย์แม่งมีขีดจำกัด และจุดเปลี่ยนแม่งมาถึงในปี สองพันแปด เคอร์สติน ลูกสาวตัวโตที่เกิดและโตในรูนั้นมา สิบเก้า ปี จู่ๆร่างกายแม่งพังวะสัตว์ เธอล้มฟุบลงไป หายใจรวยริม ไตวาย ระบบข้างในล้มเหลวหมด เพราะไม่เคยได้รับวิตามินหรือแสงแดดเลย เอลิซาเบธรู้ทันทีว่าถ้าลูกอยู่ตรงนี้ต่อ ตายแน่ เธอเลยใช้ความกล้าทั้งหมดที่มีงัดกับไอ้แก่โยเซฟ เธอขู่มันว่า ถ้ามึงไม่พาลูกไปโรงพยาบาลตอนนี้ ลูกตายคาห้องแน่ แล้วมึงจะจัดการศพนี้ยังไง มึงจะปิดความลับนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน ไอ้แก่เริ่มลนวสัตว์ มันก็เลยยอมพาเคอร์สตินที่หมดสติไปทิ้งไว้ที่โรงพยาบาล พร้อมกับจดหมายปลอมๆฉบับเดิมที่บอกว่าแม่มันเอามาทิ้งไว้ แต่รอบนี้หมอแม่งฉลาดวสัตว์ หมอเห็นสภาพเด็กที่เหมือนมาจากยุคหิน ผิวซีดเผือก ฟันผุเกลี้ยกล่อมจนแปลกใจ หมอเลยเรียกตำรวจมา แล้วบังคับให้ไอ้แก่โยเซฟพาแม่เด็กมาปรากฏตัวให้ได้ด้วย ไอ้แก่คิดว่าตัวเองคุมเกมอยู่ มันเลยลงไปลากตัวเอลิซาเบธขึ้นมาจากรู เตรียมจะปั่นหัวตำรวจต่อ แต่มันประเมินพลังของแม่ต่ำไปสัตว์ ทันทีที่เอลิซาเบธเห็นแสงแดดแล้วเห็นตำรวจ เธอไม่ได้วิ่งหนีนะ แต่เธอเดินเข้าไปหาตำรวจแล้วกระซิบประโยคที่เปลี่ยนโลกทั้งใบว่า กูจะเล่าทุกอย่างให้ฟัง แต่พวกมึงต้องสัญญาว่ากูไม่ต้องกลับไปเจอพ่อกูอีก พอกล่องแพนโดร่าแม่งเปิดออก โลกทั้งใบแม่งช็อกสัตว์ ตำรวจบุกคุกใต้ดิน เจอเด็กอีกสองคนที่นั่งงงๆกับแสงไฟฉาย ไอ้แก่โยเซฟถูกจับคาบ้าน มันโดนตัดสินจำคุกตลอดชีวิต และแม่งควรจะเน่าตายอยู่ในนั้นให้สาสมกับที่มันทำไว้ ส่วนเอลิซาเบธกับลูกๆล่ะ มึงอาจจะคิดว่าพวกเขาคงเสียสติไปแล้ว แต่เปล่าเลยว่ะ รัฐบาลออสเตรียยื่นมือเข้ามาช่วยเต็มที่ พวกเขาถูกย้ายไปอยู่ในบ้านลับที่มีการคุ้มครองหนาแน่น เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลใหม่หมด เพื่อไม่ให้พวกสื่อหัวสีไปรังควาน วินาทีที่ซึ้งที่สุด คือตอนที่เอลิซาเบธกับลูกๆทั้งบนดินและใต้ดิน ได้มาเจอกันครั้งแรกแบบพร้อมหน้าพร้อมตา พวกเขาต้องเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตใหม่หมด แม้แต่การเดินบนหญ้าหรือการมองพระอาทิตย์ก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับเด็กพวกนั้น บทสรุปของเรื่องนี้แม่งสอนให้รู้ว่า ปีศาจแม่งไม่ได้อยู่ใต้เตียง แต่มันอาจจะนั่งกินข้าวอยู่หัวโต๊ะกับมึงก็ได้ แต่ในขณะเดียวกัน ความรักของแม่แม่งคือปาฏิหาริย์ที่มีอยู่จริง ยี่สิบสี่ ปีในรูส้วมนั่นฆ่าร่างกายเธอได้ แต่ฆ่าวิญญาณความเป็นแม่ของเอลิซาเบธไม่ได้ว่ะ วันนี้เอลิซาเบธในวัย ห้าสิบ กว่าๆ เธอกำลังใช้ชีวิตอย่างสงบ มีความสุขกับลูกๆของเธอ ชีวิตมันอาจจะเริ่มต้นที่นรก แต่มันไม่ได้แปลว่ามึงต้องจบที่นั่น ถ้ามึงใจแข็งพอเหมือนผู้หญิงคนนี้ Elizabeth Fritzl ยอดมนุษย์ในร่างเหยื่อที่กูขอกราบหัวใจแม่งจริงๆสัตว์